ซันจากบล็อกของอาทิตย์ <coughs> ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง pop art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ เวนิสนะ อันนี้คือเป็นความตั้งใจสุดๆ ในการที่อยากจะทำคลิปนี้มากๆนะครับ ก็คืออยากจะพามาที่เวนิสเบียนนาเล่ สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นงาน contemporary art ที่ใหญ่มากๆ งานหนึ่งของโลกนะครับ เขาก็จะจัดกันทุกๆ สอง ปีนะ โดยปกติแล้ว เดี๋ยวก่อนหลงทาง ไปยังไงอ๋อทางนี้ โอเค เขาก็จะจัดกันทุกๆ สอง ปีนะ แล้วก็มีคนมาร่วมจากทั่วโลกเยอะมากๆนะครับ อย่างปีนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด เก้าสิบ ประเทศนะครับ เก้าสิบ ประเทศมาร่วม แล้วก็มีศิลปินทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า คนนะครับ ในการที่มาร่วมทำ exhibition ครั้งนี้นะฮะ การจัด exhibition จะมีทั้งหมด สอง โซนใหญ่ๆนะฮะ จะเป็นเขตที่เขาจะเรียกว่าอะไรวะ area <laughs> ที่เขาจัดจะมี สอง บริเวณใหญ่ๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะว่าเป็นยังไง แต่ก่อนอื่น อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่า Venice Biennale เนี่ยสำคัญยังไงนะครับ ก็จริงๆแล้วเป็นมันเป็น contemporary art exhibition ที่ จัดมาตั้งแต่ ยุค ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า แล้วนะ นายกเทศมนตรีของที่ เวนิสเนี่ยเขาก็ เป็นคน มีไอเดียเสนอไอเดียนี้ขึ้นมานะครับ ที่อยากจะจัด exhibition นะฮะ เกี่ยวกับ art นะครับ ก็ตั้งชื่อว่าเป็น art เป็น Biennale มาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ แต่ว่าก็โอ้ยเหนื่อย <laughs> ซึ่งปรากฏว่าตอนที่เขาเริ่มจัดเนี่ยมีคนมาดูตั้ง สองแสน คนนะในปีนั้น ซึ่ง คิดดูในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นะก็ประมาณ สองร้อย ปีที่แล้วนะ มีคนดูเยอะขนาดนี้ทีเดียว ถือว่าโหดร้ายมาก ในขณะที่แบบ สอง ปีที่แล้วครั้งครั้งที่ปี สองพันสิบเจ็ด มีคนดูตั้ง หกแสนกว่าคนนะ ประเทศเราอยู่ที่ไหน <laughs> สำหรับปีนี้เนี่ยเอ่อ curator เนี่ยก็คือ Ralph Rugoff นะครับเขาเป็นเอ่อ curator เป็น curator คนสำคัญของโลกเลยนะเขาค่อนข้างแบบว่าเชี่ยวชาญเรื่องประวัติศาสตร์เอ่อ contemporary art มากๆนะครับสำหรับคอนเซปต์นะครับสำหรับคอนเซปต์ปีนี้เนี่ย May you live in interesting time นะครับ ซึ่งก็แปลว่า คือเขา เขาสนใจเรื่องการตั้งคำถามอะจริงๆแล้วคือถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่อง เอ่อศิลปะร่วมสมัยเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นเรื่องการตั้งคำถาม ยิ่งตั้งคำถามเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเข้าใจแล้วก็คิดวิเคราะห์มากขึ้น เขาก็เลยรู้สึกว่าการที่คุณคิดว่าชีวิตที่คนอยู่ทุกวันเนี้ยมันคืออะไรเป็นยังไง มันคือการตั้งคำถามที่ดีในการที่ คุณลอง กลับมามองย้อนว่าจริงๆแล้วณวันนี้คุณคือใครกำลังทำอะไรอยู่ เขาบอกว่าบางทีเนี่ยคนเรามันอาจจะตกสำรวจ ในหลาย ๆ อย่างที่เรากำลังทำอยู่ในในชีวิตนะครับ บางอย่างที่เราอาจจะแบบมองข้ามไป สุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับลาฟเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องว่าศิลปะเนี่ยมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่เราทำให้เราเข้าใจชีวิต หรือเอ่อการใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้นและศิลปินที่ที่มาทำงานในครั้งนี้นะครับก็มีความหลากหลายมากอย่างที่บอกไปแล้วแบบมีตั้ง เจ็ดสิบเก้า คนนะครับ เก้าสิบ ประเทศแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเออมีตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า ถึง เจ็ดสิบเก้า นะ range อายุกว้างมาก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นงานที่หลากหลาย ซึ่งเอ่อชิ้นงานของครั้งนี้มันก็จะมีความแตกต่างกันไปเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ photography วิดีโอ performance conceptual art นะครับ มีตั้งเป็น ร้อยสิบเอ็ด งานเยอะมาก
Oh, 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 no, oh, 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 no, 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 oh, no. When I get confused, when I get lost in your eyes, I try to write and my brain keep on freezing. Can't see no point in resisting your teasing. And this ain't right. I'm just a disaster waiting to happen. Can't tell the red from the green in the traffic. The risk of being run over is massive. It's a good after you. You're real down in my life. You crush my body like a drunken mariachi. I am the piano and you're my Liberace. So that's the word after you. You're laying down in my life. You smash my worries like a ball in the rolling. And every day your incantation is growing. Oh no, oh no, oh yeah. Rain down in my life.
งานนี้ก็เป็นเอ่อสำหรับเราคือแบบ self-portrait แบบหนึ่งนะ ศิลปินคนนี้ก็เป็นคนไนจีเรียใช่ไหมแล้วเขาก็คิดว่าทุกอย่างทุกอย่างที่เป็นตัวเขาเนี่ยมันมันเกิดจากสิ่งที่เขาเติบโตมาทั้งในบ้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอาเอ่อ image ต่างๆที่อยู่รอบตัวเขาตั้งแต่เด็กเนี่ยมาประติดประต่อเป็นงานชิ้นนี้นะรวมไปถึง drawing ไอ้ painting ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเขาอะไรเงี้ย
In your presence, God, I can't quite get enough. Breathing in your spirit, grace, it fills my lungs.
Heaven's romance swept the darkness, lit my soul.
งานนี้ก็น่าสนใจมากครับ เป็นเชิง การเมืองด้วยนะ เป็น mix media แบบหลายๆ อย่างมาผสมกันนะครับคุณฟาริสเนี่ย ซึ่งจริงเขาเป็น เอ่อเรียกว่าเป็นคนซีเรียที่เคยขึ้นไปในสถานีอวกาศนะครับ แล้วก็ เขาก็เลยกลายเป็นคนที่โด่งดังของประเทศ จากที่เขาเป็นเอ่อเหมือนนักบินอวกาศอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ กลายมาเป็น เขาเรียกอะไรอะ activist เนาะ เขาคิดว่า คนซีเรียเนี่ย สามารถไปสร้างเมืองใหม่ครับในอวกาศได้ เขาก็เลยแบบทำออกมาเป็น โปรเจกต์นี้ขึ้นมานะ งานนี้นะครับศิลปิน พูดถึงใน เชิง ปรัชญานะครับ โดยใช้ symbolic เป็นประตู อันนี้นะครับ ซึ่งไอ้ประตูเนี้ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าเอา กั้น กีดกั้นให้เราอยู่อย่างสงบสุขอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ในขณะที่ mechanic เนี่ยมันจะเห็นว่าทำให้มันฟาดลงไปอย่างรุนแรงที่กำแพงนะครับ แล้วทำให้รู้สึกว่าอะไรคือเส้นแบ่งระหว่าง การที่เราอยู่อย่างสงบสุขหรือ ความ aggressive หรือการทำลายอะไรเงี้ยมันก็จะรวมไปถึงการตั้งคำถามไปสู่ ในเชิงการเมืองความเป็นรัฐการที่เรามีศาสนาหรือไม่มีศาสนาอะไรเงี้ยครับมันข้อดีและข้อเสียอย่างไร นี่คือตั้งคำถามไปตั้งแต่ระดับปัจเจกไปจนถึงระดับโลกนะครับ งานนี้นะครับชื่อ In Can't Help Myself นะครับ ศิลปินเนี่ยเขาใช้วิธีโปรแกรมไอ้หุ่นตัวนี้นะครับ เอาไว้ สามสิบสอง แบบนะครับ โดยหลักๆก็คือมันจะทำหน้าที่ถู สะบัดอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้ เออโดยที่มันก็ random ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ก็จะเห็นว่าไอ้ liquid สีแดงๆพวกเนี้ย มันจะ uncontrol ไม่สามารถควบคุมได้มันก็จะไปของมันเรื่อยๆนะครับ ไอ้หุ่นนี้ก็ทำหน้าที่ของมันไปเรื่อยๆวนไปแล้ววนไปอีกนะครับแล้วก็จัดการอะไรไม่ได้พอเนี่ยพอมันปุ๊บ ไอ้ liquid ก็กลับมาที่เดิมนะมันก็ <laughs> มันก็เละไปเรื่อยๆครับ วนไป อันนี้ก็เป็นใช้ วิศวกรรม เข้ามาปนกับ งานศิลปะได้นะครับ เนี่ยก็จะมีโปรแกรมทั้งหมดแรนดอมไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็เป็นงาน photography นะครับกึ่ง กึ่งการเมืองเชิงการเมืองแล้วก็งานที่เป็น งานส่วนตัวนิดนึงด้วยนะครับก็คือเราจะเห็นว่าภาพพวกนี้มันเป็น ภาพ landscape ครับ ซึ่งก็จะมีเทคนิคบางอย่างที่มันจะดูเบลอๆเห็นไหม อันนี้เป็นเซตภาพถ่ายของช่างภาพจากในความทรงจำของเขานะครับที่ เอ่อเป็นความทรงจำที่ดีๆของเขากับครอบครัวที่อิสราเอลนะครับซึ่ง ปัจจุบันเออซึ่งมันเคยเป็นที่ที่ ได้รับความนิยมมากนะครับในการแบบไปพักผ่อนหย่อนใจของคนในเมืองอะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นเต็มไปด้วยเอ่อ กับกับระเบิดไปหมดแล้วนะครับ จะเห็นว่าเขาใช้เทคนิคที่จะถ่ายให้มันดู เบลอๆ อันนี้เป็นศิลปินเขาไปถ่ายภาพ คนในโคคาตานะครับซึ่งเป็นเมืองที่เรียกว่า อันตรายเมืองหนึ่งนะครับ ผู้คน โดนลูกหลง ต่างๆนะครับก็ จะเห็นสายตาที่ ส่องสงสัย เคลือบแคลงในการที่ ศิลปินเขายิงแฟลชใส่นะครับ อันนี้เป็นชีวิตกลางคืนในโคคาตานะครับ ก็เป็นเซต photo series ที่น่าสนใจกัน งานนี้นะครับเป็นงานของศิลปินชาวโปแลนด์นะครับเขาเอา เครื่องบินส่วนตัวเนี่ยนะครับมารื้อแล้วก็มาทำเป็นงานศิลปะ ใหม่หมดเลยนะครับ <coughs> โดยเขาให้ meaning ของมันว่ามันเป็นคือต้องเข้าใจว่าโปแลนด์นะครับมันจะ ในช่วงยุค เก้าสิบ เป็นช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ โลกทุนนิยมอย่างเต็มตัวนะครับ เขาก็เหมือนแสดงให้เห็นถึง เอ่อเป็นช่วงเวลา transition ของประเทศเขานะครับแล้วก็ไอ้เครื่องบินเนี่ยมันเป็น symbolic ของ เอ่อคนรวยนะครับซึ่ง มันหมายถึงคนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนะครับ
Bring me to the valley of peace. Spare my heart and I'll reach to the end of the road.
งานของศิลปิน โรมาเนียนะครับเขาก็ เป็นงาน conceptual ที่เขา ตีความ ออกมาให้มันรู้สึกถึงความเป็น กวีนะครับ แล้วก็เป็นจินตนาการของเขาต่อ ระบบ การเมืองนะครับก็ การพูดถึง ลัทธิชาติลัทธินีโอลิเบอรัลซึมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับความเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ จะเห็นว่ามันมีความเป็น capitalism มากๆนะ
You give me heaven, only you got my attention. All the pressure in my life and all the stress again.
นี้ไม่เกี่ยวกับงานศิลปะเกี่ยวหรอแต่ว่าหมายถึงว่าไม่ได้เป็นตัวงานศิลปะนะครับคือข้างหลังเนี้ยจะเห็นว่า มันเป็นอาคาร pavilion ที่ ของอียิปต์นะครับที่ สร้างตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่แปดนะครับเพื่อ เพื่อใช้แสดง exhibition งานศิลปะเลยนะในงาน บินาเล่เนี่ยนะครับซึ่ง มันจะเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้แล้วมันเป็นแบบสิ่งก่อสร้างที่แบบ อยู่ตลอดไปอยู่อยู่เพื่อสิ่งนี้เลยนะคือทุกทุกๆสองปีที่เขามาจัดอันนี้มันก็จะมาถูกจัดที่นี่นะครับ ใน part นี้
When you leave, Let my wounds heal. Now I'm sober. Eyes are open wide. Leaving with no regret. I try to forget the reason I cry. Only
ศิลปินชาวออสเตรเลียนะครับออสเตรียไม่ใช่ศิลปินชาวออสเตรียนะครับ ชื่อ เลนาร์ดเบิร์ด แมน นะครับงานนี้เป็นงานที่เขาคอนเซ็ปต์มันคือ เขาแสดงงานทั้งหมดเนี่ยภายใต้ รูปทรงที่เขากำหนดให้มันคล้ายๆจะเป็นแบบ เปลือกไม้ครับพวกเปลือกถั่วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ บริบทต่างๆก็จะมีทั้งงานกราฟิกงานภาพถ่ายงาน installation นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ย มัน <coughs> หมายความเพื่อให้เกิดความความ contrast กันให้แล้วก็พูดในเชิงสังคมพยายามผลักดันให้สังคมเปิดกว้างในการ ถกเถียงกันนะครับในประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเรื่องความเท่าเทียมทางเพศการพูดถึงเรื่องความหลากหลายทางเพศ เรื่องพูดเรื่องการเมืองที่เห็นไม่พ้องกันนะครับสามารถพูดคุยกันได้ ในสังคมแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
I know. Oh, no, no.
รวมถึงงาน installation นี้นะครับ เขาเรียกมันว่ามีดกุหลาบนะครับก็คือมีความ contrast ระหว่างสองสิ่ง นะก็คือ กุหลาบ ที่ดูอ่อนหวานแล้วก็มีดดาบนะครับมีดมีดอะไรเงี้ย ความ contrast กันมันควรจะสามารถอยู่ร่วมกันหรือ critique กันได้นะครับ
And where did you argue?
ครับตอนนี้เราก็มาอีกหนึ่งโซนนะโซนที่เหลือของ Venice Biennale นะ มันชื่อโซนว่าอาร์เซนอลนะ คิดว่าอ่านถูกนะ <laughs> คือใหญ่มากเมื่อกี้คือเดินไปครึ่งวันแล้วนะ จริงคือเดินแบบบางอันก็โดดๆนะแต่อันนี้คือเหลืออีกโซนหนึ่งเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
Looked into
ครับ งานนี้ครับเป็นของฮ่องกงนะครับ ศิลปินฮ่องกงเขาพูดถึงพลาสติกที่มีผลกระทบ สั่นสะเทือนไปทั่วโลกนะครับเนี่ย จะสังเกตว่างานเขาจะเชื่อมโยงอ่ะสมมติเริ่มตั้งแต่ ตัวแล็กเก็ตนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นเอ็นนะครับ ต่อเนื่องไปนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วก็เป็นสัญญาณ something นะครับมันก็จะเชื่อมโยงกันไปกระจายไปทั่วโลกนะครับ มันก็จะเป็นแบบอยู่ใน material ต่างๆครับนี่อันนี้ก็จะเป็นโฟม เป็นผลกระทบ ถึงกันไปหมด จากเรื่องเล็กๆเรื่องเดียว
Down the door, just feel my eyes. I love the taste of my moonshine.
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการพามาเวนิสบิเนเล่ ที่เวนิสอิตาลีนะครับ เออตอนนี้เสียงหมดแรงแล้ว อาจจะไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่อยู่มาสองอาทิตย์แล้วนะครับ คือจริงๆแล้ว เราตั้งใจอยากจะพามาดูงานนี้ตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วแล้วล่ะ พอได้ทำช่อง Wolf in Sheep ก็รู้สึกว่า เออ ได้เวลาแล้วที่เราอยากจะทำคอนเทนต์นี้จริงๆจังๆนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละ เราก็รู้ว่ามันแบบคนอาจจะแบบไม่ได้สนใจดูเยอะขนาดนั้น แต่ว่าต้องทำครับ เพราะว่า ความตั้งใจของเราคือเรารู้สึกว่างานศิลปะร่วมสมัยอ่ะหลายคนยังไม่เข้าใจ ศิลปะที่เรารับรู้ในประวัติศาสตร์ศิลป์ทั้งหลายว่า มันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ต้องสวยต้องวิจิตรอะไรเงี้ย โดยเฉพาะใน culture ไทยครับมันถูกหล่อหลอมแบบนั้น แต่ในโลกเนี้ย contemporary art เนี่ยมันหมายถึง การที่คุณ ส่งสารอะไรบางอย่างออกมา วิพากษ์ ตั้งคำถามอย่างที่ราฟ curator ของงานเนี่ยเขาบอก เมื่อคุณดูงานนี้แล้วคุณรู้สึกยังไง คุณอาจจะ critic มัน คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นเข้าใจเลย ไม่ชอบ ไม่เห็นด้วย ไม่สวย ได้หมดเลย ไม่มีใครผิดใครถูก แล้วศิลปินก็ happy กับกับการที่มันจะมันจะเกิดการตั้งคำถามด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรายืนยันว่าเราอยากให้ทุกคน กล้าที่จะสร้างงาน ศิลปะออกมา เพราะมันเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ใช่เรื่องของศิลปิน ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่คือเป็น mission หนึ่งในชีวิตเราละขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบ หรือ อยากช่วย ประชาสัมพันธ์ หรืออยากช่วยโฆษณาสิ่งนี้ ก็ฝากช่วยแชร์ ฝากให้เพื่อนเพื่อน subscribe ช่อง Wolf in Sheep ด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำสิ่งนี้ต่อไป นะครับ โอ้ยเหนื่อย ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามมาถึงจนถึงตอนนี้ เอ่อ
Of those eyes, best part of my life.